สวัสดีครับกลับพบกับ COOKKIMAO ครับผมวันนี้ก็ โอ้ยเงียบเงียบไม่มาหลายคลิปเลยเนี่ยวันนี้ก็ทำเมนูง่ายๆครับกับแกล้มแบบว่าร้านข้าวต้มนะนี่ยำปลาสลิดครับมามาดูเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมอไซค์มาแล้ว นี่มันเป็นเมนูเก่าๆนะสมัย ยู อาร์ ซี เอ คิดถึง <laughs> อยากกินก็เลยมาทำมาครับมาดู นี่นะปลาคุณทอดแล้วรอบหนึ่งผมก็ทิ้งไว้นะ แล้วก็หั่นเลยโอ้โห แม่ พอจะทำมาชุดใหญ่เลย <laughs> ตอนเงียบๆไม่มามาครับคุณก็เอาแต่เนื้อนะ เนี่ยคุณก็แกะเอายังไงก็ได้แหละผมจะทำอย่างนี้นะ นี่นะครับเอาแต่เนื้อมัน นี่นะปึ๊บ นะเอาแต่เนื้อมันเลยนะครับ ง่ายๆ เวลากินมันก็จะแบบสบายใจไม่มีก้างมากวนใจนะครับบอกเลย ปึ๊ดเนี่ยดึงอะไรเงี้ยอึด ใช่ไหม หั่นท่อนหนึ่งนะครับ แค่นี้แหละแล้วก็ไปทอดซ้ำไหนนะ มาครับมาทอดเลยวันนี้ไปอย่างเร็ว ช่วงนี้ก็โควิดเหมือนเดิมนะครับดูแลตัวเองนะช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยหน่อยเพราะว่าร้านไม่ให้นั่งนะ แต่เพื่อนๆก็ยังอุดหนุนกันนะครับขอบคุณมากเลยโอ้โหมา นี่ผมตั้งน้ำมันไว้แป๊บนึงแล้วนะ โอเค เปิดไฟหน่อย คุณอยากทอดของให้กรอบนะครับผมบอกก่อนเลยนะว่า ต้องใจเย็นๆถ้าอยากให้มันกรอบแบบว่ากลายเป็นเหมือนขนมเลยนะ มันต้องไล่ความชื้นไปเรื่อยคุณทอดไฟกลางไปเรื่อยเลยทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักสองปีสามปีเลย <laughs> นานไป นะครับก็ทอดให้มันแบบว่า แม่สุดยอด พอสาระปุ๊บจะมาแล้วขัดขัดกูแล้วเอาแล้ว <laughs> คือทอดใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ จนกว่าฟองเนี่ยมันจะหายไปเพราะงั้นเถอะ กลิ่นตีขึ้นมาเลย ตีขึ้นมาเลยใช้ใช้น้ำหอมมาเราอะตากล้องอะ <laughs> มุกเก่าไม่เล่นนานแล้วเล่นซะหน่อย <laughs> เป็นไงพอถ่ายคลิปปุ๊บเป็นไง น้ำมันนี่ใสกิ้งเลย <laughs> ขายจริงนี่โหมองไม่เห็นเลยเนื้อสัตว์ <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่นะครับ กลับมาครับระหว่างเรารอปลากรอบนะครับก็มาทำน้ำยำน้ำยำง่ายมากเหมือนเดิมแม่ น้ำยำนะครับสอนไปแล้วนะ กลับไปย้อนดูคลิปเลย เวลาคุณกลับไปย้อนดูคลิปใช่ไหมคุณก็ไล่ดูเลยตั้งแต่คลิปหนึ่งมาเลยอะประมาณแปดสิบคลิปเงี้ยคุณไล่ดูให้หมดเลย <laughs> ปั๊มวิวให้หน่อย <laughs> ก็สูตรน้ำยำนะครับไปดูได้นะสำเร็จแล้วแล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้ซอยเล็กๆเลยนะ แล้วก็หอมหอมเล็กนะครับใช้หอมเล็กจะหอมกว่านะ นะครับแล้วก็เก๊กฮวยนะครับ <laughs> ไม่ต้องผสมเข้าไป <laughs> แล้วก็มะม่วงนะครับนะครับแล้วก็พริกขี้หนูนะครับผมใส่สองพริกเลยนะขี้หนูส่วนด้วยแล้วก็พริกขี้หนูแดงด้วยนะครับแล้วก็นี่ผักชี ผักชีเปื่อยเหมือนเดิมนะครับผักชีไปเรื่อย ใบเรื่อยอุ้ยเบาวันนี้เบาสุดๆ <laughs> อยากเล่นเฉยๆ <laughs> เหงื่อตกแล้ว มา น้ำยำคุณใส่ประมาณนัก แล้วแต่ปลานะแต่ผมจะทำสูตรแบบว่า ไม่เยอะแล้วกันก็มาสัก ห้าทัพพีก็ได้เอ้ยไม่ใช่ห้าช้อน เนี่ยโต๊ะผมโต๊ะคุณไม่เหมือนกันนะอย่าลืม ห้าอย่างวะ
สีอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
อ๋อ เนี่ยเสร็จแล้วง่ายไหม เร็วไปนะครับแล้วก็แน่นอนใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ยำมันต้องใส่นะถ้าคุณไม่ใส่มันกินไม่ได้เลยนะยำมันอ่ะใส่สักครึ่งช้อนชาเล็กๆเบาๆครับอุ๊ย มองไม่เห็นหรอก เราก็ให้ให้ให้ มันละลายหน่อย ต้องละลายนะเดี๋ยวลูกค้าตกใจเฮ้ยมาเป็นเกล็ดเลย <laughs> กลับปลาหนึ่งครับ
ลูกค้านึกว่าน้ำตาล
<laughs> เนี่ยเริ่มแล้วมันเริ่มกรอบแล้วนะครับ บอกเลยอืมสุดยอดอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะกัดเข้าไปนะแกร็บเขาให้โอ้โหไปฟันแตก <laughs> มาครับแล้วก็ใส่พริก ใส่หลายแบบอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับผมก็ใส่ไปเลยผมชอบเผ็ดผมก็ใส่เยอะหน่อย นะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนใส่ไปเลยครับ นี่ดูดิ โอ้โห นี่มันยำพริกชัดๆ <laughs> แล้วมะม่วงนะครับ ใส่ไปสัก ไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวค่อยๆเติมได้ครับ อ่าแล้วก็หอมแดงนะครับ ใส่ไปง่ายมาก พอมีน้ำยำสำเร็จแล้วเนี่ยทำอะไรก็ง่ายหมดนะครับ ตะไคร้คือบางคนไม่ชอบนะแต่ผมไปกินร้านหนึ่งมาแบบร้านผมจำชื่อร้านไม่ได้เขาใส่ตะไคร้ซอยแบบทีๆอย่างเงี้ยกินโอ้โหอร่อยมากเลย เออซอยเฮ้ย <laughs> เล่นไปก่อน <laughs> ไม่ต้องเยอะนะครับตะไคร้ให้มันได้แบบกลิ่นเบาๆพอนะครับ โอเค นี่แหละ เนี่ยดูดิน้ำยำนี่สุดยอดเลยอะ กินกับปลาสลิดหอมๆนะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะปลาไหม้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเนี่ยแล้วก็ ผักชีไปเรื่อยนะครับใส่นิดหนึ่งนะครับ เหมือนเดิม พูดตลอดนะครับเวลายำใช่ไหมเราผสมตีน้ำไว้นานแล้วน้ำมะนาวมันไม่หอมแล้วเราก็เสริมหน่อย ครับประมาณซีกสองซีกแล้วแต่คุณชอบนะ ใส่ไปเลย ใส่สองซีกแล้วกัน นะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเสร็จปุ๊บจบเลย วันนี้มาแบบง่ายๆนะครับอยากกิน ก็เริ่มได้แล้วครับ เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยฟองมันเริ่มน้อยลงครับคุณเห็นไหม ตอนแรกเนี่ย ฟองมันเต็มเลยเพราะอะไร นะครับเพราะมันบูดแหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับฟองมันเกิดจากความชื้นนะครับความชื้นโดนน้ำมันก็ขึ้นมาฟองฟองน้อยแสดงว่าความชื้นน้อยแล้วทีนี้มันก็จะกรอบแล้วแน่ๆเฮ้ยเฮ็ดแม่มี educate ความรู้ <laughs> แน่เหมือนเดิมครับแล้วก็เร่งไฟนิดนึงก่อนขึ้น ทุกคลิป ต้องโดนเข้าไปครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงอ่ะกรอบแน่นอนไม่ต้องลุ้นนะครับ ฟองน้อยอย่างเงี้ยนะสังเกตดู อ่าเรียบร้อยหายไปหนึ่งนะครับ <laughs> โคตรเลียวเลย <laughs> เสร็จปุ๊บ อย่าเพิ่งเอาใส่เลยนะไม่ใช่นะคุณต้องพักก่อนนะ อย่างเงี้ยพักไว้เลยแล้วประมาณ สี่ห้าวันอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยมากิน <laughs> หิวไตหา <laughs> ระหว่างรอก็นิดนึงนะครับ จิบจิบ ชื่นใจจริงๆเมื่อกี้มองแล้วตำรวจขับผ่านครับผมนึกว่านายจะเล่นกูซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวครับผมชิมให้ดู ว่ากรอบแค่ไหนดูนะ มาฟัง <laughs> โคตรกรอบ นะครับส่วนหนึ่งเรายำแล้วเดี๋ยวโรยหน้าส่วนหนึ่งให้มันสวยๆหน่อย นะครับไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าถ้าเกิด ยำหมดมันจะไม่กรอบกันหมดนะ เนี่ยแหละยำปลาสลิดที่แบบ กับแก้มเลยแหละทีเนี้ยสุดยอดอ่ะผมบอกเลย ไปครับ นี่นะโอ้โหดูดิ ปลากรอบนะยำมะม่วงนะตะคงตะไคร้ น้ำหน่อยน้ำหน่อย ไปครับ ไปครับ อืม สุดยอด ปลานี่ยังกรอบอยู่ เปรี้ยวมาจากน้ำยำนิดนึงมะม่วงนิดนึงหอมตะไคร้มีพริกเสริมเข้ามาโอ้โห ได้ข้าวต้มนี่เพลินเลย กับเก๊กฮวยก็ดี เติมมาหน่อยเครื่องเยอะหน่อย นี่เลยเครื่องเยอะ แล้วเติมพริกหนูส่วนไปสักเม็ดหนึ่งนะ ลูกโดดลูกโดด เรียกได้ว่า สั่งแน่นอน <laughs> ไปครับ
พอดีว่าไมค์ช็อตนะครับโอ้โหเสียงก็เลยหายไปเลยนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว <laughs> รีบตัดจบหน่อยนะครับพอดีว่าไฟล์มีปัญหานะครับไมค์น่าจะ ช็อตนิดหน่อยนะครับน่าจะได้ยินตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สดชื่นจริงๆ